โอ้ด้านบนต่อตัวโอ้แล้วใส่ซอยมาหนึ่งชุดมาแล้วโดนฉีกมาฉีกเสื้อไม่ทันนะจ๊ะ
แตะตัวมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหลิตเติ้ลบอยเอาให้นะดอกนี้
โอ
เล่นคู่กับ้ตัวของริกกี้แล้วนูนูได้สวยครับแล้วทวัฒบลได้เลยหรือเปล่าเนี่ยมันจะได้เลยครับ
ย เอาแล้ว ได้แล้วด้วยครับเรียบร้อยครับโอ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะเฮ้ยจะเอาจบเลยบุรีรัมย์จะเอาจบหรือเปล่าด้านหน้ามาแล้วตอนนี้ลปิจูโดนเจ็บแล้วมันติดเข้ามาตรงตัวแบบนี้เดอะบอลเลอร์ก็มาจ่ายชุบเข้ามาแล้วจากทางด้านตัวของเดียวี่ครับแล้วปิจูลงไปโดนยังเคลียร์อยู่ฮะ
เฮ้ย แล้วเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ มีสิทธิ์อะมีสิทธิ์จบครับ เอาคนไปแลกกับตัวของอินฟินิตที่พยายามดันมา
ต่อไหมต่อไหม
เฮ้ยต่อจริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เสี่ยงอยู่นะแต่เสี่ยงอยู่นะเสี่ยงแล้วเอาไหมแล้วด้านหน้าต่อมาตรงนี้ครับไล่ทาง
โอ้
เอส วาย ไปแล้วฟิกเกอร์มาด้านขวาไล่ตัวของคิวคิวไว้แล้วจะเล่นยัดบ้านอย่างเดียวแต่เหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จสักทีเดียวลิกกี้มาตรงนี้มาแล้วได้ทางอีนาไปเยอะมากและเหมือนจะได้จริงแต่ในเวฟคลิปแล้วน้องแบงค์มาต้องไปแล้วอันนี้ต้องไปแล้ว
โอ้ก็ถือว่ามากดดันหน้าบ้านแบบใช้คำว่าในบ้านเลยดีกว่าครับ
โอ้โหดูก็เล่นโหมดแม่น้ำ
บ้านเขาอะ
เล่นโหมดสะพาน
คือ อี เอ ก็เปิดประตูต้อนรับนะครับแต่ว่า อี เอ ก็ต้องเทรดในเรื่องของการเสียคนไปเรื่อยๆแต่ว่าเวฟตรงนี้มาสามคนไม่อยู่ยี่สิบวิครับ
เฮ้ย
earena นูนูเลือดไม่มีด้วยแต่ว่าไม่มีปัญหาเพื่อนขึ้นมาแล้วพิกเกอร์ตามมาจากตรงนี้รำตึงๆจากตัวของลิตเติ้ลบอยแต่ว่าตรงนี้น็อกอัพไปสองสำหรับตัวของพีชูครับพยายามที่จะเบรกมาแต่ว่าเขาตีบ้านเลยแล้วเอาสิบสามนาทีนี้ไปครับบุรีรัมย์จบครับหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ
เว็บคิดเรียบร้อย